เรามาต่อ EP ที่ 8 กันค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ โซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงนี้ ตัวนี้ก็โซ่3พันหัวเข็มนะคะ เราจะขยายหลักตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อขึ้นฐานสับปะรดนะ ขั้นด้วยโซ่4พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงจุดเดิมนะคะ อันนี้โซ่3นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ตัวนี้โซ่3ตัวข้างในนี่โซ่4นะ โซ่3โซ่4นะ ตรงนี้ก็โซ่4 1 2 3 4จากนั้นก็ ทำเม็ดข้าวโพดเหมือนเดิมนะคะ ลงไป4ครั้ง บ่ายๆมาอากาศเริ่มร้อนเนาะ เมื่อเช้าหนาวหนาว นี่ โซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงนี้นะคะ4ครั้ง ถอดหัวเข็มมาลงตรงนี้ โซ่3พันหัวเข็มมาลงตรงนี้ เราเริ่มเห็นลูกสับปะรดแล้วใช่ไหมคะ โซ่4 1 2 3 4นะคะ ตรงนี้ <laughs> เอาหลายรอบแล้วนะนี่ นั้นโซ่4เฮ้ยโซ่3 2 3โซ่3ไปตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่4 1 2 3 4นะคะ ขั้นหัวเข็มลงตรงจุดเดิม นี้โซ่3 ตรงนี้ นี่นะโซ่สี่ 1 2 3 4แล้วก็ทำลูกสับปะรด ลงไป4ครั้ง สาวแอมจะทำให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะ เพราะนอกนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักซ้ำๆเหมือนเดิม กันด้วยโซ่3 1 2 3เร็วนิดนึงเนาะ <laughs> โซ่สี่ 1 2 3 4มาตรงนี้ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ทำแบบนี้นะ ถักวนไปนะคะจนมาถึงนี่นะ เรามาตามกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า